ครับผม สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GOLF STUDIO นะครับ เหงาๆนะครับ ก็เลย คิดว่า มาคุยกับท่านผู้ชมดีกว่านะครับวันนี้ ก็ หลังจากที่ผมไม่ได้ลงคลิปนะครับ ตั้งแต่ อาทิตย์ที่แล้ว
Okay.
ไม่ใช่สองอาทิตย์แล้วมั้งครับ ก็ งานยุ่ง แล้วก็อีกเรื่องก็คือ ปรับตัวไม่ทันเกี่ยวกับ โรคใหม่ที่เข้ามานะครับ ก็คือ โควิด สิบเก้า นะครับ ก็ช่วงนี้ก็ กักตัวบ้าง แล้วก็ ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ออกไปไหนนะครับ ก็เลยเหงาๆครับ วันนี้ก็ มาคุยกับ พี่ๆน้องๆแล้วกันนะ ก็ ถือว่าให้หายคิดถึงนะครับ เพราะว่าช่องเราก็ ลงคลิปบ้างไม่ลงคลิปบ้างครับ ช่วงนี้ก็มี ยุ่งมากครับ ยุ่งเกี่ยวกับงาน จะว่าเป็นโปรเจกต์ที่ส่งอาจารย์แล้วกันนะครับ จริงๆก็คิดคอนเทนต์นะครับ คอนเทนต์ที่จะ ทำเกี่ยวกับ ทำอะไรก็ได้ในห้องนะครับ
No.
ใครมีข้อแนะนำดีๆนะครับ ก็ใต้คลิปนะครับ ใต้คลิปคอมเมนต์เลยนะครับผม อยากให้ก๊อฟทำอะไร ที่ไหนยังไงนะครับ เดี๋ยวผ่านพ้นวิกฤต ช่วงนี้ไปได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้เต็มที่เลยนะครับ ก็ช่วงช่วงนี้ก็ ยังต้อง รักษาเนื้อรักษาตัวนะครับ ฝากถึงทุกคนด้วยนะครับ ทุกคนก็ ช่วงนี้ก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับผม
I love you.
ช่วงนี้ ไม่ค่อยปลอดภัยก็กักตัวอยู่ที่บ้านก่อนนะครับ คือ ไวรัสตัวใหม่นี้นะครับ ก็ทำให้คนไทยเราเสียชีวิตมาแล้วประมาณ เจ็ดแปด รายครับ ก็น่าห่วงนะครับ ช่วงนี้ก็ ดูแลตัวเองออกกำลังกายห้องนะครับ
Okay.
ก็ วันนี้นี่ ผมคิดที่ว่า จะออกไปซื้อของกักตุนนะครับ
No.
เข้ามาไว้ที่ห้องนะครับ แต่ว่า อาจจะไม่ได้ถ่ายครับ อาจจะไม่ได้ถ่าย เพราะว่า มันมีหลายอย่างที่ต้องแบบ เราต้องรักษาเนื้อรักษาตัวแล้วเราต้องรีบนะครับ ไปไหนมาไหนแล้วเราต้อง ดูแลตัวเองตลอดเวลานะครับ โดยเฉพาะ ออกไปไหนต้องมี แมสปิดปากนะ ใครที่พก เจลล้างมือนะครับ เจลล้างมือก็สำคัญนะครับ เจลล้างมือก็สามารถพก พกได้นะครับ พกได้ ช่วงนี้ ก็อย่าลืมรักษาเนื้อรักษาตัวนะครับ ก็ วันนี้แวะมา เพื่อหายเหงา แล้วก็เพื่อหายคิดถึงนะครับผม ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ขอให้ทุกๆคน รักษาเนื้อรักษาตัวแล้วก็ ปลอดภัยนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ